Challenge ใช้เงิน พันห้าร้อย บาท สามสิบ วันวันที่ ยี่สิบสาม ช่วงสายๆจีก็จะออกมาซื้อนมกาแฟนะทุกคน เพราะว่าจีไม่ได้กินมา สอง วันแล้ว เวลาเรามาซื้อทีไรอะก็จะเหลือให้ซื้อแค่ สอง ถุงหรือ สาม ถุงเองอะทุกครั้งเลย ส่วนมื้อกลางวันจีก็จะกินแจ่วเห็ดนางฟ้าย่างแล้วก็ซี่โครงหมูอบกระเทียมเหมือนเดิม แล้วจีก็จะต้มไข่มากินด้วยหนึ่งฟอง ถ้าไม่ต้มไข่มากินด้วยก็คือไม่อิ่มแน่นอนทุกคน เพราะว่าหมูอะมันเหลือแค่ สอง ชิ้น ส่วน challenge เนี้ยจะเหลืออีก เจ็ด วันเองก็จะครบ สามสิบ วันแล้ว ถ้าเกิดใครอยากให้จีทำอะไรหรืออยากดูอะไรเม้นบอกได้เลยนะ ส่วนใครที่เคยขอให้จีทำ challenge หรือคอนเทนต์อะไรมาจีไม่ได้ลืมนะ เดี๋ยวจีจะทยอยทำตามคิวให้รอดูได้เลย มื้อนี้ก็เพลิดเพลินกับการแทะซี่โครงหมูมากก็มันอร่อยอ่ะ ช่วงบ่ายจีก็จะมานั่งทำงานเหมือนเดิม งานรีบงานเร่งอีกแล้วอ่ะทุกคน วันนี้ก็จะมีออเดอร์น้ำพริกเข้าด้วย น้ำพริกที่จีขายอ่ะเขาก็จะเรียกว่าน้ำพริกจากมีทั้งหมดสี่รสชาติเลย มีปลาร้าปลาย่างตาแดงแล้วก็แมงดาบอกเลยว่าแซ่บมากถ้าใครอยากได้น้ำพริกที่ไว้ทำน้ำพริกอ่องอ่ะจีก็มีขายนะ
หรือ
บอกจีได้เลย อันนี้ก็จะเป็นช่วงเย็นนะ พอดีฝนมันตกจีก็เลยขึ้นมาบนดาดฟ้าตกแต่งลำต้นให้น้องๆนิดนึง
มา
ถ้าเจอกิ่งก้านที่มันแห้งๆอ่ะจีก็จะดึงออกเลย แล้วมันก็จะมีวัชพืชที่ขึ้นมานะทุกคน อันนี้จีก็จะดึงออกด้วย พอเสร็จแล้วจีก็จะมารดน้ำต้นไม้ต่อเลย ถึงฝนจะตกจีก็จะรดให้เขานิดนึงนะ เพื่อความชุ่มฉ่ำแล้ววันนี้จะเป็นวันนั้นของเดือนนะทุกคน แล้วก็คือปวดท้องมากๆเลย ทีเนี้ยก็เลยอยากกินอะไรร้อนๆ จีก็เลยสั่งเย็นตาโฟมากิน มาแล้วป้าไปกินกันเลย จีก็จะกินไปแล้วก็เชียร์วอลเลย์บอลไปด้วย ใครได้ดูแมตช์นี้บ้าง ไทยเจอกับญี่ปุ่นนะ คือมันมาก มันสุดๆ แล้วก็คือกินไปลุ้นไปเลย แล้วแมตช์เนี้ยก็ชนะด้วย ทีมชาติไทยของเราคือเก่งสุดอะไรสุด มาสรุปยอดกันดีกว่า วันนี้จีซื้อนมกาแฟไป ยี่สิบสี่บาทห้าสิบสตางค์ แต่จีจ่ายไป ยี่สิบห้า บาท แล้วก็มีค่าก๋วยเตี๋ยว หกสิบ บาท คือร้านเนี้ยไม่มีค่าส่งนะ ตอนนี้ก็เหลือเงิน สองร้อยยี่สิบ บาท บ๊ายบาย